ด้วยความที่ไปดู Return to Seoul มานะครับ พอดีทำข้อมูลก่อนหน้านั้นนะฮะทำตัวข้อมูลว่าเอ๊ะหนังมันมีอะไรฉายมั่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะพอมาเจอ Return to Seoul ไม่รู้เคมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตผมในเวลานี้นะครับก็เลยเฮ้ยน่าดูว่ะน่าดูว่ะแล้วก็ทดไว้ในใจว่าอยากดูหนังเรื่องนี้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันอาจจะด้วยพล็อตเรื่องมั้งฮะพล็อตเรื่องนะครับ Return to Seoul เนี่ย background สั้นๆก็คือเป็นผลงานโดยผู้กำกับชาวฝรั่งเศสแต่เชื้อชาติกัมพูชา คุณ Davy Chou นะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยได้ไปฉายที่เมืองคานมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเข้าชิงออสการ์15 เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะมาถึงรอบสุดท้ายที่เป็น5เรื่องนะครับก็ถือว่าเครดิตหนังเนี่ยก็ดีพอสมควรเลยแล้วก็บังเอิญว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยมีช่วงเวลาว่างพอดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเราตั้งโหมดไว้ในใจแล้วมันจะต้องแบบ slow burn แน่ๆอันนี้เดาไว้ก่อน slow burn เหงาๆเพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเหงาๆตามหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยตั้งโหมดไว้แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าพอเห็นรอบปุ๊บก็เลยสนใจที่จะเข้าไปดูเรื่องราวเนี่ย สั้นๆก็คือว่าเป็นเรื่องของเด็กเกาหลีที่ได้รับการอุปถัมภ์จากสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กโดยองค์กรในเรื่องเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าองค์กรแฮมมอนด์นะครับเป็นองค์กรที่เอาไว้สำหรับช่วงที่ณเวลานั้นน่ะสภาวะของประเทศเกาหลีเนี่ยประชาชนค่อนข้างจะมีปัญหามีลูกแล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ก็จะเอาลูกมาไว้ที่องค์กรนี้เพื่อให้ ชาวยุโรปหรือชาวต่างชาติเนี่ยมารับไปอุปถัมภ์แล้วก็ไปเลี้ยงดูเป็นลูกซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นกับปัจจัยขององค์กรแฮมมอนเนื้อเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นที่เกสต์เฮาส์เลยคุณคนนี้คุณเฟรดิกเบลอนัวเนี่ยซึ่งทราบชื่อในเวลาต่อมาในหนังเนี่ยเขาชื่อเดิมคือยอนฮีเรื่องเนี่ยมันเข้าที่เกสต์เฮาส์ที่เกาหลีที่เอาไว้สำหรับต้อนรับชาวต่างชาตินะฮะอารมณ์เหมือนเวลาเราไปเข้าสารหรือไปสีลมแล้วมันมีเกสต์เฮาส์อ่ะที่สำหรับชาวต่างชาติไปพักนะครับก็เป็นคุณคนเนี้ยเข้ามาแล้วก็มีพนักงานต้อนรับของเกสต์เฮาส์นะครับเป็นชาวเกาหลีที่รู้ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็รู้ภาษาอังกฤษก็คือเก่งภาษานั่นแหละนะครับก็คือคุณคนนี้ก็คือคุณชื่อคุณทีน่าแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังตลอดทั้งเรื่องหยอดทั้งเรื่องก็คือตามภาพเลยทุกครั้งที่ใครเห็นพาสปอร์ตของคุณเฟเดริกหรือคุณยอนฮีเนี่ยทุกคนจะทักทันทีว่าเฮ้ยนี่คุณเป็นคนฝรั่งเศสเหรออะไรอย่างนี้นะครับเป็นคนฝรั่งเศสเหรอแต่หน้าเนี่ยเกาหลีเกาหลีประเด็นนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการขยี้กันค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นคนฝรั่งเศสแต่ทำไมหน้าเกาหลีเขาขยี้ยังไงครับเขาขยี้ว่ามันมีจุดหนึ่งหลังจากที่เปิดเรื่องในเกสต์เฮาส์เนี่ยต่อจากนั้นน่ะมันจะมีการรวมตัวกันของนักท่องเที่ยวชาวเอเชียเหมือนเป็นร้าน ข้าวร้านอาหารเล็กๆที่มีการดื่มโซจูกันแยกเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็มีการเรียกมารวมโต๊ะกันไหมเฮ้ยเรามากินด้วยกันไหมมานั่งด้วยกันไหมแล้วเขาขยี้ด้วยกันว่าเฮ้ยคุณเฟเดริกหรือคุณ Freddie เอางี้ผมใช้ชื่อว่า Freddie แล้วกันคุณคนนี้คือคุณ Freddie Freddie เธอเป็นคนฝรั่งเศสเหรอทำไมหน้าเธอเป็นเกาหลีเป็นประมาณนี้ล่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าฉันเป็นคนเกาหลีตั้งแต่เกิดแหละแต่ฉันถูกเลี้ยงที่ฝรั่งเศสจนตอนนี้ฉันเป็นสัญชาติฝรั่งเศสแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเขาขยี้ตรงที่ว่าเธอรู้ไหมหน้าเธอเนี่ยแม่งเกาหลีโบราณนี่คือขยี้มากเลยนะเกาหลีไม่ได้เกาหลีธรรมดานะเว้ยหน้าเธอเนี่ยแม่งเกาหลีโบราณเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย มันมีประเด็นนี้อยู่แต่ว่าไอตัวของ Freddie เนี่ยไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรแต่ว่ามันมีการอำประเด็นนี้กันอยู่ว่าเฮ้ยนี่มึงอำกูมึงอะไรบูลลี่กูขนาดนี้เลยเหรอแต่ก็หัวเราะนะครับซึ่งความเจ๋งของฉากนี้มันมีนิดนึงตรงที่ว่าขณะที่ Freddie โดนอำเนี่ยในโต๊ะนั้นน่ะระหว่างโต๊ะนั้นที่มันมีการพูดคุยกันน่ะเขามีการเทียบอีกตัวละครหนึ่งให้เห็นผมไม่ได้เอาภาพมาต้องขออภัยเขามีการเทียบตัวละครหนึ่งให้เราเห็นให้เราคิดเองโดยที่ไม่ต้องบอกผมไม่แน่ใจว่าใน dialogue มันมีการพูดจากันหรือเปล่าแต่ว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่เป็นผู้หญิงและเป็นหน้าแบบเกาหลีที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันน่ะเป็นหน้าเกาหลี girl gen น่ะที่พูดคุยในโต๊ะนั้นด้วยอะฮะซึ่งเป็นการเทียบให้เห็นว่าอีคนนั้นน่ะเกาหลีปัจจุบันอีคนนี้คือเกาหลีโบราณแต่ดันเป็นชาวฝรั่งเศสมันก็มีประเด็นนี้ที่ background ค่อนข้างให้เราเห็นได้ชัดพอสมควรนะครับ ส่วนเส้นเรื่องหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณ Freddie คนนี้เนี่ยเขาเดินทางมาจากฝรั่งเศสเพื่อจะไปญี่ปุ่นแต่ว่ามันเกิดเหตุอะไรบางอย่างอุบัติเหตุบางอย่างก็เลยต้องงั้นลงเกาหลีแล้วกันพอลงเกาหลีปุ๊บเขาก็เลยโอเคสิ่งที่เขามีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเพียงอย่างเดียวก็คือภาพถ่ายใบนี้ผมไม่ได้ spoil นะผมพยายามจะไม่ spoil เพราะว่าภาพที่เอามาเนี่ยมันมาจากตัวอย่างทั้งนั้นเลยเขามีแต่ภาพใบนี้ใบเดียวซึ่งคุณ Freddie เนี่ยพูดเกาหลีไม่ได้เลยนะพูดได้แต่ฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษซึ่งเพื่อนที่รู้จักคนเมื่อกี้คุณที่ดูแลเกสต์เฮาส์อ่ะชื่อคุณทีน่าคุณทีน่าก็คือกลายเป็นเพื่อนกันโดยปริยายคุณทีน่าก็ถามว่ามาเกาหลีเนี่ยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกาหลีเลยเหรอใน dialogue ชัดเจนเลยว่าคุณ Freddie บอกว่าไม่ได้สนใจเลยไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเกาหลีเลยนอกจากภาพถ่ายใบนี้ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่คิดว่าผู้หญิงในภาพก็คือแม่นี่แหละกับตัวฉันมีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันจะตามหาได้ว่าพ่อแม่ฉันเป็นใครเธอก็เลยนำภาพใบนี้ไปที่องค์กรแฮมมอนเพื่อตามหาพ่อแม่เธออีกครั้งหนึ่งนี่คือเส้นเรื่องหลักที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องต่อจากนั้นเนี่ยทีเนี้ยมันเล่าเรื่องของสิ่งที่เธอจะต้องเจอในเรื่องสิ่งที่เธอจะต้องเจอกับความผิดหวัง ความเหงา แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย เธอก็ต้องพบกับความกระอักกระอ่วนใจด้วย ความกระอักกระอ่วนใจเรื่องอะไรครับ ตัวอย่างเปิดเผยชัดเจนครับว่าเธอหาไปสักพักหนึ่งแล้วก็พบว่าเธอได้พบกับครอบครัวของพ่อตามภาพนะฮะ ซึ่งโอเคชัดเจนว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน แต่เจอครอบครัวของพ่อก่อน ตามนี้นะ แล้วก็จะมีคุณย่า มีคุณอา แล้วก็น้องๆที่เป็นครอบครัวของคุณพ่อนะครับ หนังฉายเห็นเลยว่าเธอมีความกระอักกระอ่วนใจที่ได้เจอด้วยอะไรฮะ หนังเล่าว่ามันคุยกันลำบากด้วยอารยะที่เธอโตจากฝรั่งเศส ด้วยวัฒนธรรมเกาหลีที่เขาฉายเห็นภาพแล้วเป็นเกาหลีค่อนข้างจะแบบ conservative พอสมควร แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าตามภาพเลยฮะว่าคนซ้ายสุดก็คือคุณทีน่าที่เป็นคนดูแลเกสต์เฮาส์ที่เป็นเพื่อนณปัจจุบันเนี่ย ขณะที่การที่คุณ Freddie นางเอกสื่อสารกับครอบครัวเนี่ย เธอพูดได้แต่ฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นการที่เธอจะพูดกับครอบครัวเนี่ย เธอต้องพูดภาษาฝรั่งเศสผ่านเพื่อนเธอ แล้วให้เพื่อนเนี่ยแปลให้ครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็วุ่นวายแล้วนะฮะ สิ่งที่วุ่นวายไปกว่านั้นก็คือ คนขวาสุดผู้หญิงผมสั้นคือคุณอา มันจะมี moment ที่จะต้องหันไปคุยคุณอา ซึ่งคุณอาคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้นิดนึง แต่ว่าคนที่เหลือที่อยู่ในครอบครัวพูดภาษาอื่นไม่ได้เลยนอกจากภาษาเกาหลี เพราะฉะนั้น moment ที่ Freddie ต้องคุยกับคุณอาเนี่ยก็ต้องคุยภาษาที่2กัน Freddie เป็นคนฝรั่งเศสต้องคุยภาษาอังกฤษกับคุณอา คุณอาก็ต้องพูดและสื่อสารภาษาอังกฤษแบบต้องนึกศัพท์ทีละคำอ่ะมันฉายภาพให้เห็นว่าบางทีขณะที่คุณอากำลังนึกภาษาอังกฤษอ่ะครอบครัวหันไปถามว่าพูดอย่างนี้อย่างนี้สิคุณอาจะหันมาบอกเลยว่าอย่าเพิ่งพูดฉันกำลังนึกศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแสดงให้เห็นภาพแบบละเอียดเลยว่ามันลำบากขนาดไหนที่ได้เจอครอบครัวแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างหวังในหนังหรือละครที่เราเคยดูสมัยก่อนว่าเจอครอบครัวแล้วมีความสุขจังเลย มันกระอักกระอ่วนไปกว่านั้นครับคนถัดมาจากคุณอาก็คือคุณย่า คุณย่าเอาแต่ร้องไห้อะภาพนี้เป็นสีหน้าที่ฉายได้ชัดเจนมากหน้าของ Freddie เนี่ยกระอักกระอ่วนใจมากในขณะที่คุณย่าเนี่ยก็ร้องไห้ตลอดเวลาว่าฉันไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอนะฉันรู้สึกผิดเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยคุณย่ามีแต่แบบเนี้ยแล้วมันทำให้ Freddie มีความรู้สึกแบบนี้ฮะแต่คนที่ซวยก็คือพ่อเพราะพ่อก็มีความรู้สึกเดียวกันคล้ายๆย่าทุกครั้งที่พ่อแสดงออกแล้วเอ่ยออกไปว่าพ่อรู้สึกผิดจังเลยหรือแสดงความเป็นห่วงว่าเดี๋ยวไปไหนต่ออะไรแบบนี้ตามไม่ต้องเกาหลีฮะคนไทยเวลาเจอลูกหรือเจอญาติก็เดี๋ยวไปไหนต่อนู่นนี่นั่นพ่อก็จะพูดผ่านเพื่อนว่าเดี๋ยวไปไหนต่อไปทำอะไรต่อลูกเนี่ยจะแบบตรงไปตรงมาเลยทุกครั้งที่พ่อถามด้วยความเป็นห่วงว่าไปไหนต่อไปอะไรผ่านเพื่อนเนี่ยเธอจะตอบแรงมากเลยว่าไม่ใช่เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของพ่อ ไม่ใช่เรื่องของพวกคุณ แล้วพ่อพยายามจะบอกว่าพ่อเป็นห่วงนะ พ่อร้องไห้ทุกคืนเลย เธอก็จะตอบกลับมาว่าไม่ใช่เวลาแล้วที่มึงจะต้องมาห่วงกูตอนนี้ มึงทิ้งกูขนาดนี้มึงไม่จำเป็นแล้ว เธอเหมือนแค่อยากเห็นอยากเจอครอบครัว แต่เธอไม่ได้อยากกลับมาผูกพันน่ะ เธอแค่อยากกลับมา ก็นี่คือสิ่งที่ฉายอีกโมเมนต์หนึ่งให้เห็นว่าเธออึดอัดใจแค่ไหนที่ได้เจอครอบครัว แต่มันจะไปต่อฮะ มันจะไปต่อ คุณวัวบอกว่าหนังแนวนี้อาจารย์อลิสน่าสนใจ ผมได้คุยกับอลิสไปแล้ว แล้วก็อลิสหารอบไม่ได้ จริงๆผมอยากคุยกับอลิสเรื่องนี้มากเลยผมหาเพื่อนคุยไม่ได้ <laughs> ก็เลยเอาสิ่งนี้มาถ่ายทอดให้พวกคุณฟัง เพราะว่าผมว่าพวกคุณก็หาเจอยากนะครับ ใครแนวนี้เดี๋ยวก็ไปหาดูได้ แต่เดี๋ยวผมเล่าต่อ นอกจากอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เจอในหนังเนี่ยเป็นความแปลกหูแปลกตาแล้วกันนะฮะ แปลกหูแปลกตาก็คือว่าเราจะได้เห็นโมเมนต์อารมณ์ของเธออีกมากมาย ว่าสิ่งที่เธอเจอกับความผิดหวังตลอดทั้งเรื่องเนี่ย เธอทำยังไงกับมัน เธอทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตัวอย่างเนี่ยเขานิยามมาว่าหนังเรื่องนี้มันห่าม บ้าคลั่ง เหนือความคาดเดา ผมเห็นคำนี้ตอนดูตัวอย่างมารอบนึงแล้ว แล้วผมก็คาดเดาไปต่างๆนานาเลยหนังอะไรวะ แล้วในตัวอย่างเนี่ยมันใส่ sound เหมือนหนัง A24 อ่ะ เราก็เดาไปเรื่อยเลยเว้ย มันจะต้องแบบโห surreal มันจะนู่นนี่นั่น มันไม่ surreal เลยฮะ มันยังไงต่อ มันห่าม มันบ้าคลั่งเหนือความคาดเดาจริงไหม เขาไม่ได้โกหกครับ แต่ว่ามันเป็นความห่ามความบ้าคลั่งเหนือความคาดเดาในเชิงของการกระทำของ Freddie แต่กลายเป็นว่าความห่ามความบ้าคลั่งเหนือความคาดเดาอ่ะ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าการแสดงของคุณ Park Ji-min เนี่ยมันไม่เกินจริงเลยคุณผู้ชม มันไม่เหนือความเป็นจริงเลย มันคือความเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่เพียงแค่ว่าในเชิงจริยธรรมเนี่ยมันอาจจะเกินไปเกินจริงสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วก็ไม่ชินแล้วก็ไม่เคยเจอคนแบบนี้ แต่อย่างที่บอกว่าแค่การเล่าเรื่องผ่านการแสดงของคุณ Park Ji-min ที่เธอเล่นหนังเรื่องแรกด้วยนะ มันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก แต่เธอถ่ายทอดได้ดีจริงๆ ทีนี้มาถึงเรื่องของมูดของหนังละกัน คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วแบบเฮ้ยแล้วมูดมันเป็นยังไงวะ ถ้าคุณชินกับหนังว่องกาไวคุณสามารถไปต่อได้นะครับ เพราะว่าอะไรในรอบนี้เนี่ยในรอบโรงเนี้ยที่ผมไปดูอ่ะมันฉายมาแล้วอาทิตย์หนึ่งด้วยนะอาทิตย์กว่าๆด้วย แล้วมันเป็นหนังเฉพาะกลุ่มมากๆเลยแต่กลายเป็นว่าคนในโรงก็ไม่ผมนึกผมจะเหมาโรงด้วยซ้ำไม่เว้ยมีคนดูพอสมควรแต่คนที่จูนอินติดก็ครึ่งๆมันถึงขั้นว่าหลายๆคนน่ะเล่นโทรศัพท์เลยหลับเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเงื่อนไขโรงที่ผมไปดูอ่ะอันนี้พูดตรงๆว่าโรงที่ผมดูอ่ะจะมีคนสูงอายุเยอะหมายถึงทั้งในโรงแล้วก็นอกโรงมันจะมีคนสูงอายุอยู่ในที่เนี้ยเยอะพอสมควรไม่รู้ว่าเขาเข้ามานอนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้หรือเปล่าหรือเป็นเพราะหนังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังโอเคนะหนังดีนะอันนั้นคือ mood and tone ของหนังซึ่ง ผมอะโชคดีตรงที่ว่าผมตั้งโหมดไปถูก พอไปดูหนังเรื่องนี้มันก็เลย match ก็เลยสมใจประมาณนึงแต่พอผมบอกว่ามัน match เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าผม match แล้วโอ้คลิกแล้วเดาได้นะมันเดาไม่ได้แล้วมันก็ไม่ใช่หนังที่ต้องเดาด้วยครับมันไม่ใช่หนัง horror ที่มันจะแบบเฮ้ยเดาเอาสนุกดีกว่ามันจะหักมุมไหมมันจะมีทฤษฎีนี้ไหมนู่นนี่นั่นไหมไม่ฮะมันเป็นหนังที่ไปดูอะว่าคนเนี้ยมันจะเจอกับเรื่องอะไรอีกมันจะพบคำตอบอะไรอีกแล้วมันจะ react กับอะไรอีก ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องเดาเพราะว่าเราเอาสมองที่เรากำลังจะเดาไปดูดีกว่าไปอ่านซับดีกว่าเพราะว่าเขาพูดกัน3ภาษานะคุณผู้ชมต้องไปฟังดีๆนะเอ้ยมันสนุกเหมือนกันนะมันมีอีกอรรถรสหนึ่งที่ผมได้โดยไม่รู้ตัวก็คือว่าหนังเรื่องนี้มันต้องตั้งใจฟังด้วยมันพูดทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสแล้วมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่งว่าอ๋อมันคือความลำบากลำบนอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูว่ามันจะ react อย่างไรมันมีอยู่ซีนหนึ่งผมชอบมากเลยที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเวลาเธอเจอกับเรื่องอะไรที่มันแบบหนักหนาสาหัสอ่ะเธอจะระบายออกมาในสิ่งที่มันค่อนข้างจะแบบห่ามอย่างที่หนังบอกเช่นซีนนี้ครับมันเป็นซีนที่ตอนนั้นตอนที่ผมดูผมก็ตกใจนะเฮ้ยมึงทำอะไรวะคือเธอเจอกับเหตุการณ์หนึ่งแล้วเธอกระโดดขึ้นไปขี่คอไอ้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายตัวใหญ่ๆในงานปาร์ตี้อ่ะถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นปาร์ตี้ของกลุ่มสังคมที่เป็นเด็กจากแฮมมอนเหมือนกันแล้วมาปาร์ตี้เจอกันอ่ะไปกระโดดขี่คอคุณผู้ชมกระโดดขี่คอเสร็จแล้วมันก็ยิ้มแล้วก็ล็อกคอแล้วซีนเนี้ยเขาถ่ายทอดนานมากแล้วก็ล็อกคอล็อกคอล็อกคอเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นวะมันจะเซอร์ไพรส์อะไรแล้วอีกมันจะหักคอเหรอวะหรือมันยังไงวะแล้วมันก็ฉายบรรยากาศคนที่อยู่ในงานแล้วก็มองทั้งหัวเราะมั่งหน้าเงียบมั่งอะไรมั่งซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่สำหรับผมทรงพลังมากนะแล้วพอจบว่า Freddie เนี่ยมันทำแบบนี้แล้วผลมันออกแบบนี้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบแอบหายใจไม่ทั่วท้องเล็กๆพอจบซีนนี้เรารู้สึกว่ามัน impact พอสมควรเลยว่ามันมีเชิงสัญญาที่จะบอกอะไรบางอย่างว่าเธอทำแบบนี้ไปเพราะอะไรถือว่าน่าสนใจฮะถือว่าน่าสนใจมันมีซีนสัญญาอะไรอย่างนี้อยู่ยากไหมไม่ยากมากนะฮะมันไม่ยากมากเพราะว่าสิ่งที่ยอนฮีต้องเจอในหนังเนี่ยอันนี้ผมตีความไปเองนะบางทีคุณผู้ชมดูอาจจะตีความไปอีกแบบนึงก็ได้นะมันไม่อย่างที่คุณซันคงบอกครับมันมีความอีมิงหน่อยๆ ใครดูร่างทรงแล้วเนี่ยมันจะมีความอีมิงหน่อยๆสิ่งที่ยอนฮีเจอในหนังเนี่ยอารมณ์มันเหมือนเธอต้องเจอบาดแผลซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะบาดแผลสดอ่ะแล้วผมเปรียบเทียบอย่างนี้พอเวลาเจอบาดแผลแล้วเนี่ยมันเหมือนเธอต้องหามอร์ฟีนฉีดตลอดเวลาในหนังไม่มีฉีดมอร์ฟีนนะพอเธอเจอเรื่องร้ายๆอ่ะเธอจะไม่หาทาง cool down แบบบรรเทาค่อยๆอ่ะเธอจะหามอร์ฟีนฉีดเพื่อรักษาเดี๋ยวนั้นตลอดเวลา มันเลยเกิดอาการห่ามๆตลอดเวลา ซึ่งผมย้ำว่ามันไม่ surreal เราเคยมีเพื่อนที่มันเป็นแบบนี้อยู่ แต่หนังเรื่องนี้มันอาจจะเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังดูจริงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปรียบเทียบประสบการณ์ดูหนังของผมแบบนี้แล้วกัน หนังเรื่องนี้เปรียบเหมือนหนังก่อนหน้านั้นน่ะเป็นอาหาร Guardian ผมไปดูหนังนู่นนี่นั่นที่ทุกคนได้ดูกันที่เราได้พูดคุยกันเทปก่อนๆหน้านั้นน่ะหนังเหล่านั้นอารมณ์เหมือนเราไปกินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนเราไปกินไก่ทอดอะไรแบบนี้ครับเหมือนเราไปกินแม้กระทั่งไปดูขุนพันธ์เราไปกินต้มยำแซ่บๆอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าติดเปรียบเทียบด้วยอาหารเนี่ย Return to Seoul เนี่ยอารมณ์เหมือนเราได้ซดน้ำขิงถ้วยใหญ่ๆร้อนๆน่ะไม่รู้สึกรสชาติอื่นๆมากนักเราจะชัดเจนเลยว่าเรากินน้ำขิงร้อนๆน่ะมันร้อนมันเผ็ดแต่มันมีคุณค่าบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งคุณค่านั้นน่ะมันก็แล้วแต่เลยครับว่าคุณจะไปศึกษาไอ้ตัวขิงเนี่ยจากต้นตอหรือคนชงแค่ไหนว่ามันเป็นขิงสดหรือมันเป็นขิงผงแต่คุณค่ามันมีแน่เพียงแต่ว่าไอ้การซดน้ำขิงครั้งเนี้ยเราตั้งใจที่จะ reset ทุกอย่างบ้าง ก็ดีเหมือนกันซึ่งมันมีคุณประโยชน์แน่นอนกับภาพยนตร์ในเรื่องนี้นะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบประสบการณ์การดูหนัง Return to Seoul ครั้งนี้เหมือนกินน้ำขิงร้อนๆถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆหนังประมาณ2ชั่วโมงนะฮะหนังประมาณ2ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับซึ่งมันมีจุดสังเกตที่อยากจะชวนคุยเหมือนกันแหละแต่ว่าไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าใครที่มีโอกาสได้ดูทางสตรีมมิ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกันก็ได้ไม่ดู art และไม่ได้เข้าข้างมันไม่ art จริงมันเป็นการยืนยันไม่ art จริงๆเช่นมันมีฉากที่มันไม่ spoil หนักมากนะมันเนื้อหาในหนังจริงแต่มันไม่ spoil มากเช่นมันมีฉากที่เธอคุยกับพ่อแล้วเธอบอกว่าเธอไปเจออุบัติเหตุที่เมืองไทยแล้วเธอ ผ่าตัดแม่งที่เมืองไทยเลยแล้วก็เจอแฟนอะไรประมาณนี้นะฮะบริบทประมาณนี้แล้วเธอก็แหวกแผลให้ดูตรงไหปลาร้าแล้วก็แบบจับดิแล้วพ่อก็แบบ ไม่กล้าจับด้วยอะไรก็ตามอ่ะไม่กล้าจับแล้วเธอก็พยายามว่ามาจับดูมาจับดู แล้วพ่อก็ค่อยยื่นมือแล้วก็ไปลูบแผล ที่เป็นแผลเป็นอยู่ตรงไหปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็ดูแค่นั้นก็ได้ฮะเราก็ดูแค่นั้นหนังมันก็ไม่ได้ซ่อนอะไรยากเย็นอะไรไม่เข้าใจเราดูแค่นั้นแล้วเข้าใจมันก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้าเรานึกในเชิงสัญญาเนี่ยมันก็ไปได้อีกฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมขอเตือนก่อนว่ามัน slow burn พอสมควรแต่ ผมเคยเจอหนังที่มัน slow burn กว่านี้ที่แบบมึงทำมาทำไมวะมึงจะแช่ อะไรนักหนาวะแต่หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แช่ครับแต่ว่ามันทิ้งให้เราเห็นว่า Freddie เนี่ยเขารู้สึกยังไง แล้ว step มันไปจริงๆช่วงเวลาหรือ timing ที่ผู้กำกับเว้นไว้อะเฮ้ยมันได้จริงๆคุณผู้ชมมันได้จริงๆถามว่าชอบไหมเนี่ย ยังตอบไม่ได้เลยว่าชอบไหม แต่ถามว่าดีไหมผมว่ามันดีจริงๆสำหรับหนังในโหมดนี้นะ หนังในโหมดนี้ใครไปดูแล้วไม่ชอบเนี่ยอย่ามาว่าผมนะ แต่ผมว่าผม confirm ได้มันคือหนังที่ ละเอียดจริงๆในด้านที่ดำดิ่งลงลึกไปถึงห้วงจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่หัวใจสลายตลอดเวลา